สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ก็คือสำหรับต้นปีนี้นะครับตอนรับปีมังกรเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้เจอกับเจ้าเมกาเดนริวนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราถึงวันที่ 10 มกราคมนะครับ ของปี 2567 เนาะ ซึ่งเมกาเดนริวนะครับ ก็จะเป็นโปเกมอนแสงไฟนะครับ ประเภทไฟฟ้ามังกร ซึ่ง การตีบอสเนี่ยเขาก็จะแนะนำนะครับโปเกมอน พวกมังกรดิน น้ำแข็งแฟรี่นะครับ เพราะว่าประเภทไฟฟ้ามังกรเนี่ยจะแพ้ 4 ธาตุนะครับ ก็คือน้ำแข็งดินมังกรแล้วก็แฟรี่นะครับ ของเราส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเน้นไปที่มังกรกับแฟรี่เป็นหลักนะครับ เพราะมังกรเนี่ยเขาก็จะตีแรงเนาะ แต่ว่าด้วยความที่เมกาเดนริวเนี่ยก็เป็นมังกรเหมือนกัน ก็อาจจะมีโอกาสที่น้องเนี่ยจะสวนกลับด้วยท่ามังกรกลับมาด้วยนะครับ ก็อาจจะทำให้เราแบบว่าเจ็บ นิดๆหน่อยๆหรือ อาจจะต้องเสียโปเกมอนมังกรเนี่ยเยอะหน่อยนะครับ โดยนะครับในโปเกเด็กเนี่ย เมกาเดนริวเนี่ยเขาจะบอกไว้ว่า เมกาเดนริวนะครับได้พลังเมกะชินกะที่ล้นเกินจากกระตุ้นพันธุกรรมนะครับ ก็เลยทำให้ขนที่เคยหลุดนะครับ ก็เพราะว่าเจ้าเดนริวปกติเนี่ยตัวมันจะเกลี้ยงๆเนาะไม่มีขน แต่เมกาเดนริวเนี่ยจะทำให้ขนที่หลุดร่วงอะครับงอกกลับขึ้นมาใหม่ก็คือเป็นผมแบบ ซูเปอร์ไซยาเลยเนาะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าพลังงานอันมหาศาลนะครับ ได้กระตุ้นเซลล์อย่างรุนแรงนะครับ ก็เลยทำให้สายเลือดมังกรที่หลับอยู่เนี่ยของเจ้าตัวนี้เนี่ยตื่นขึ้นมานะครับ ก็คือจากที่น้องเนี่ย เคยเป็นแค่ประเภทไฟฟ้านะครับ เจ้าเมกาเดนริวเนี่ยเขาก็จะเพิ่มธาตุมังกรเข้ามานะครับ น้องก็เลยได้กลายเป็นแบบว่า ธาตุประเภทมังกรไฟฟ้านะครับ ก็ จะว่าดีไหมก็ได้เพิ่มธาตุมังกรเข้ามาครับ ก็อาจจะ มีท่าเยอะขึ้น แต่น้องก็จะแพ้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยไฟฟ้าเนี่ยเขาแพ้แค่ดินเนาะแต่พอมันกลายเป็นมังกรไฟฟ้าเนี่ยมันเพิ่มธาตุที่แพ้เนี่ย มาอีก3ธาตุเลยนะครับ ก็คือเพิ่มน้ำแข็งมังกรแล้วก็แฟรี่ เพิ่มอีก3เลยเนาะกลายเป็น4เนาะ ก็อาจจะแบบ เจ็บง่ายอยู่แต่ว่าข้อดีก็คือถ้าในเกม Pokemon Go เนี่ยเวลาเราแปลงเนาะแปลงเป็นเมกาเดนริวเขาก็จะสามารถ boost ประเภทมังกรแล้วก็ไฟฟ้าได้2ธาตุเลยนะครับ ก็ อาจจะคุ้มอยู่ดังนั้นใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็ลองไปตีดูนะ อันนี้เนี่ยเราลองใช้3 ID ตีด้วยกันเนาะซึ่งเป็น ID ที่ จะว่าไม่ค่อยปั้นโปเกมอนเลยก็ว่าได้นะแบบว่า ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น CP ที่ได้มาจากการจับใน raid boss ต่างๆเนาะอาจจะมีปั้นบ้างพวกลัคกี้อะไรอย่างเงี้ย หรือพวกสี่ดาวประเภทมังกรอะไรอย่างเงี้ยแบบโบบันเดอร์ที่เราก็จะปั้นบ้างเพราะเรามีสี่ดาวเนาะดังนั้นเนี่ย มันก็ ส่วนใหญ่โปเกมอนเมกาเนี่ยจะตีกัน3คนเนี่ยก็พอลงแล้วครับแต่ว่าอาจจะเสียโปเกมอนเนี่ยสักเซตหนึ่ง บ้างอาจจะมีโอกาสเสียดังนั้นก็ ก่อนจะตีเนี่ยก็แนะนำก็พยายามชุบพวกโปเกมอนเติมเลือดโปเกมอนไว้ให้ดีๆเนาะเดี๋ยวแบบเผื่อเราพลาดเนี่ยเอาไปตีอย่างอื่นก่อนแล้วก็ กลับมาตีเจ้านี่เนี่ยไม่มีโปเกมอนเหลือเลยมันอาจจะแบบ ตียากนะครับ อันนี้ก็จะจับค่อนข้างง่ายนะเพราะว่ามันไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่โปเกมอนในตำนานเนาะเป็นโปเกมอนธรรมดา ความจริงนะเราปาผลล้านทองคำเนี่ยมันก็จะติดลูกสองลูกก็ติดแล้วแต่ว่า เราเนี่ยรู้สึกว่าบอลเขาก็มีให้เยอะดังนั้นถ้ามันบอลมันยังไม่หมดง่ายๆเนี่ยเราก็ปาผลพายไปเรื่อยๆ เลยก็ได้เพื่อที่จะเอาลูกอมที่เยอะขึ้นเนาะเพราะว่าโปเกมอนโกเนี่ยยิ่งถ้าตัวไหนที่มีร่างพัฒนาเนี่ยเขาก็จะบวก candy ให้เราไปเรื่อยๆเนาะ อย่างอันนี้เนี่ยโหพอคูณเข้าไปเนี่ยก็กลายเป็น21เม็ดด้วยเพราะว่าเราอ่ะมี boost จากเมกาโบมันเดอร์ด้วยนะครับก็ อันนี้ใครชอบคลิปแนวๆนี้เนี่ยก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับก็จะพยายามทำคลิปที่มาคุยกันมากขึ้นนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับ